ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านาเดียค่ะแล้วก็ถ้าติดต่อไม่ได้ให้ติดต่อเบอร์ต้นฮักนะคะ
สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มโกโก้นะครับ
ครับ
ที่ลงในไลฟ์สดนะจำเบอร์หลานไม่ได้
อืมเบอร์อะไรนะพี่เดีย
ศูนย์แปดสามสองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
ครับ
นาเดีย
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าจะ ถ้าอยู่ตรงนี้อะมันเป็นของดีแท็ติดต่อไม่ได้เพราะมันไม่ขึ้น
ครับ
อืม
ก็ให้ติดต่อเบอร์ต้นฮักเข้าไปดูที่เขาลงไลฟ์สดไว้ที่ขายของนะคะ
อืมมีเบอร์อยู่
มันจะขึ้นอยู่ แต่จำเบอร์หลานไม่ได้อะ
โอเค
โอ้
บ้านนี้ก็พร้อมอยู่ใช่ไหมเนาะ
สุดยอดเลยลูก
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่นะครับ
พร้อมอยู่นะคะ
อย่างโอเคนะ ห้องน้ำในตัวห้องครัวแยก
เอ่อสำหรับคลิปนี้นะคะก็
คนละห้องนะครับ แล้วก็มีห้องใหญ่ๆอย่างนี้ เอาไว้ใช้จัดกิจกรรมอะไรก็ได้หมดนะครับเผื่อมีช็อป
ที่
สินค้าอะไรจะมาลง
มี มีดาดฟ้าด้วยนะไว้ถ้าเจอเออ
มีดาดฟ้า
ดาดฟ้าจัดกิจกรรมข้างบนได้
ใช่
มองลงมาเห็นองค์ปู่แล้วคือทำเลแบบสวยสวยมาก
มีดาดฟ้าด้วยนะดาดฟ้าก็สามารถทำกิจกรรมหรือว่าทำเป็นนั่งเล่นอยู่ข้างบนได้นะครับ
แดดขึ้นไหวไหมพี่เดีย
ขึ้นได้ขึ้นได้
พี่เดียเพิ่งผ่าตัดขามานะคะ
โอ้ไหวหรือเปล่าส่องส่องดูก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะดันดันดันหนึ่งพันห้าร้อยไลค์จ้า
นี่นะครับ บ้านหลังนี้นะก็แปดแสนเก้านะ FC ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ
กินน้ำเยอะๆกินแล้วกินมากินน้ำเยอะเอาขึ้นไปขึ้นไปดูเลยก่อน
ถ้าเป็นเช่าเป็นรายห้องก็ เจ็ดพันนะฮะพันบาท
มันเป็นสองห้องนะ
เป็นสองห้อง
แต่ว่าถ้า
ห้องละเจ็ดพันใช่ไหม
พูดถึงอ่ะ คือพี่เขาอยากให้เช่าทั้งหลังนั่นแหละ
อืมว่าถ้าเช่าห้องหนึ่งมันก็ได้ใช้พื้นที่นี้ด้วยเนาะ
ใช่ อืม
มันยังไงก็ มันก็ยังใช้ตรงนี้ร่วมกันอยู่
เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้กั้นไง
เอออ๋อแต่ว่าประตูถ้าถ้ากั้นก็ได้อยู่นะเนาะถ้าเกิดว่าเขาเช่าอันเดียวก็น่าจะได้อยู่
อืม
ทำตะแกรงมากั้นก็คือจบ อันนี้ก็เป็นประตูแยกแล้วนี่ใช่ไหม
แยก
เออ เป็นยังไงบ้างข้างบน
ไปบ่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งดาดฟ้าบ่โอ้ก็มันคือแดดแท้ล่ะ
ฮะ โอกาสสุดท้ายที่เราจะขึ้นเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเลย
มันคือแดดแท้วะ
ตอนนี้เขาจังหวะมันจะพี่น้องนี่นะมีดาดฟ้ามีอะไร
พี่มานได้ขึ้นเหรอโอ๊ยเนาะ
ไฟดาดฟ้าก็ใช้งานกันเนาะ
มาใส่งานผ่อยตากแดดอีกแล้ว
น้ำพอลงมาบัดนี้
นั่นเขาลงมาแล้ว <laughs> มันต้องคืนค่อยขึ้นหลายเทื่อแล้ว อืม
นี่ก็ประมาณนี้นะครับท่าน
ไปเนี่ยมันโกงตั้งไง
สวยงามนะข้างในก็จะมีห้องน้ำในตัว มีห้องครัวข้างหลัง
อืม
นะครับ
ห้องครัวเอาไว้เอ่อใส่เครื่องซักผ้าตากผ้าขนาดนั้นก็ได้
ขนาด ขนาดห้องเท่าไหร่นี่ขนาดห้องอันความกว้างความยาว
ราคา
สี่คูณเท่าไหร่
ได้
ห้องนะ
เพราะว่าห้องนี้ห้องนั้นนะ
สี่สี่คูณ
สี่คูณสี่อันนี้สามอันนี้ อันนี้สามคูณสาม
แต่ถ้าถ้าเป็นหลังก็ประมาณหมื่นห้า
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเลยเหรอ
เนาะป่ะ
สี่คูณสี่ตัวนี้
อืมสี่คูณสี่
อ๋อขนาด
ไม่ได้รวมห้องห้องครัวนะรวม
เออสามคูณสี่
รวมอาเฉพาะในห้องนอนกับห้องน้ำห้องครัวต่างหาก
อันนี้สี่คูณสี่
อืม
ตรงนี้ทำเลมันมันสวยกว่าเพื่อนเพราะว่าอยู่ตรงหน้าองค์ปู่เลย
เออ
ตรงหน้า
ครับผม
ใช่แล้วก็ขึ้นไปดู
เลย
อันนี้เราเน้นเนาะเราทำธุรกิจเราเน้นร้านข้างหน้าให้
โอ้ยสวย
ครับผม
ใหญ่ๆ
อัน
ใช่
อันนั้นเอาไว้นอนพักผ่อนแล้วจะเน้นด้านหน้าแล้ว
สามารถเปิด ขายของอะไรได้
เอ๊ะ
เออธุรกิจแบบไอ้ที่เหมือนอันโอ้บริษัทนะดีอาหรือชาบริพิตหรือ
ก็ไลฟ์สดข้างบน
อืม
อะไรที่เขามีอ่า
สามารถจัดแล้ว
อืม
ของของเขาเนี่ยเนาะ
ตั้มคุณตั้มลืมไปถือ
ที่เขามีผลิตภัณฑ์ขายอ่ะมาทำ
ใช่มี
ฮะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ขายเนี่ยมันจะโอเค
ลืมใช่ไหม
เออ เปิดนี่โอเคเลย
เมายังไม่สั่งลืม ตรงนี้เนาะแล้ว
อืม
นี่นะอยู่ตรงหน้าองค์ปู่เลยนะ
ก็ใส่ทาสีห้องครัว
FC เหมาะกับการ
ใช่
แล้วก็ตรงนั้นพื้นแล้วก็ที่จะแก้ก็คือขอข้างหน้าเดี๋ยวให้เอาประหวัง
เอ่อทำเป็นร้านค้านะครับ หรือว่าทำเป็นสำนักงานนะครับ
อืม
เอาแค่
มีอะไร
การค้า
อะ
มี
สำนักงาน
ให้
มีอะไรก็บอกมาเลย
เลยพื้นมันนิดเดียว
ลองติดต่อทางพี่เดียไปนะ FC
ต้องวัด
เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบข้างนอกว่ามันเป็นยังไง
ไม่กลับนู่นวันพฤหัสก็มาขอเที่ยวก่อน
อืม
แล้วคุณลุงพงก็เออขอคุณนัทคุณต้นว่ากลัวมันโดนปิดช่องก็ถ่ายแต่บางคนก็ไปแต่เขาให้อยู่เมื่อวานเข้ามาคุยแต่ว่าให้ต้นอยู่ไม่ได้อยากให้อยู่ไปข้างในอะไรเงี้ยเราต้องกลับอยู่แล้ว ก็ไปที่โน่นก็ถ่ายวัดถ่ายอะไร สวยสวย
เออ วิวก็สวย
ทำความสะอาดนิดนึง
อันนี้อันนี้ เอ้ยทำเอง อันนี้เกิดอนาคตคุยกันก่อน ถ้ามีตังค์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ฮะ
แต่หนูว่าร้อนอยู่นะ
เนาะขนาดเนี่ยร้อนๆเข้ามาอยู่นี่มันยังไม่ร้อนเลยมันยังเย็น
ไม่ใช่ มันเย็นอ่ะ
ขนาดนี้ก็ยังร้อนเลยตอนนี้
สวัสดีครับ
มันเย็นกับปูนเนาะ
ถ้ามีกันสาดยิ่งจะเย็น
อืมเนาะต้องมีการสาด
เออ ถ้าใส่สีเทาจะสวยเนาะ มันจะดูเป็นแบบผู้ดี
มันกลมกลืนไปมัน
เป็นกลมกลืนมันจะมีราคาขึ้นเออ
อืม
นั่นนะ
ถ้าสีแอร์สีอะไรนะมันจะดูแบบตลาดอะ ดูแบบตลาด
ไม่ใช่ตลาดนะลิเก
เออ
เดี๋ยวพี่เดียจะกลับวันไหนครับ
กับวันพฤหัสต้องมาขอเที่ยวก่อน
อ๋อ พพฤหัสอาทิตย์หน้า
ใช่ค่ะ วันอาทิตย์จะขอไปตลาดแถวนี้และวันพุธจะให้ไปซื้อกางเกงนั้นให้กางเกงเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
เมื่อเช้าเห็นเบนกกอกใส่มา บอกมีตลาดตรงเนี้ย
ครับ
วันพุธแล้ว
ครับ
มันพุธ
พฤหัสก็กลับแล้วก็คุณนาที
ตลาดเตางอย
อืม
ตลาดอะ
ตลาดเตางอย
คุณตั้งวันนี้ทาสีขึ้นไปถึงข้างบนได้ไหมคะ
อะไรครับ
หรือยังไงหรือไม่ทา
เดี๋ยวทาสีขาวไอ้สีตัวที่จะทาครัวก็ได้
ค่ะนิดนึง
อืม
ครับ
ไม่เยอะ สวยสวยถูกใจ
อืม น่าถูกใจอยู่หรอกสวยเขาก็ว่าสวย
สวยสวยมาก
อืม
ทาละ
ครับผมครับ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 
ขอบคุณมากมากเลย
อืม
สวย
ขอบคุณพี่เดียเหมือนกันค่ะ
เรา ดูมาจากไลฟ์ไลฟ์สดไง
ค่ะ
ไลฟ์สดดูทุกขั้นตอนโอ้ยห้องน้ำมันสวยมากเลยนะสวยอ่ะ
อืมใช่ห้องน้ำสวย
ห้องน้ำใช้ได้ทุกห้องเนาะ
ได้ครับ
ใช้ได้
ก็คุยกับคุณแจ๋วแล้วว่าจะขายก็ให้เช่าโอเคเขาว่าอย่างนี้
โอ้ย
ครับ
ค่อยเอาลงไม่ได้เด้อเจ้าสุด
อันนี้ลงไม่มีปัญหา
ครับ
แ
บอก
ครับ
ต่ขึ้นก็ขึ้นแบบเมื่อกี้อ่ะ
โอ้
ครับผม
มาเครื่องบิน มาเครื่องบินนะคุณโทรี่
โอ
มันต้อง
้
อ่า
ใช้ไอ้นี่
ไม่ใช่ เขาถามว่าจะเอารถเข็นไหมรีบเอาเลยเพราะเราไม่ได้เดินใช่ไหมให้ทิปห้าสิบบาท
ครับ ครับ
มาที่นี่ให้ยี่สิบโอ้สบายกระโปรง
อืม
ครับ
กระเป๋าเราไม่ต้องรถตู้มันล็อกขึ้นมาแค่เดินหน้าบ้านต้นเอง
อืมค่ะ
ครับ
เพราะสนามบินที่นู่นมันหยุดจากนี่ไปนู่นเลยนะ
ครับ
มันเขียนให้นกแอร์บริการดี แต่แอร์เอเชียบริการไม่ดี มันเก่าไม่อยากนั่ง
ใช่
มาครั้งก่อนที่ว่าต้องมาแอร์เอเชียเพราะนกแอร์มันหยุดมันมันไม่เปิดมันเพราะมันเปิดเอง
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรใครจะบอกแพ้อะไรเงี้ยไม่สน
ครับ
โครงสร้างมันดีนี่ดีถูกแล้วก็ทำไปสี่ห้าปี พังกับเราทำดีทำแล้วก็ทำ
โอ้ยนี่อยู่ได้เป็นสามสิบสี่สิบปี มันเหล็กอ่ะ เหล็กข้างหลังอ่ะ อันนี้ทนจริงๆนะเนาะพูดถึงก็
ก็เหมือนกับด้านบนแหละพี่ความถี่ของมันเหล็ก
อืม
ข้างล่างให้ถี่กว่านี้
ก็ก็ที่คุยกันว่าถ้ามันมีรั่วตรงไหนซึมตรงไหนเราขอตรงนั้นแค่นั้นเอง
ครับครับ
แล้วก็สมมติว่า
เก็บได้พี่ เพราะว่าผมอยู่นี่ตลอด
ก็ เนาะ
ครับ
อ่ากุญแจก็คุณโทนี่เก็บไว้ก็ได้ แล้วก็ขอปั๊มอีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อที่เดี๋ยว เดี๋ยวได้มาได้เก็บไว้ไง เข้าเอาเข้าเอา
ครับ
ก็ให้พี่ เนี่ย แต่กุญแจตัวเนี้ยพี่พี่เดียวก็ถอดไปเลย กุญแจ
ไม่เราล็อกข้างนอกเลยไม่ต้องใช้ข้างในก็ล็อกเลย
ล็อกแต่ข้างนอก ก็อืม เนี่ยมันมีกุญแจตัวนี้อยู่แล้วพี่เดียว
ไหน
กุญแจล็อกอันเนี้ยผม
มันมีกี่ตัว
พอ นี่
ไว้คุณโทนี่ก็เอาไปตัวหนึ่งสิเข้ามานะแต่เมื่อกี้เข้ายังไงอะ
ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ไม่ได้ล็อกครับ
อ๋อที่ไม่เข้ามาก็ลองกุญแจเปิดนี่นะเอาไปคนละตัว
นี่นะครับนาของต้นฮักนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ
คุณเรียนรถคุณอยู่แยกราคา